ยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ เรื่องราวและประวัติความเป็นมาของมนุษย์เกิดขึ้นมานานหลายพันปีแล้ว ดังนั้นจึงมีการกำหนดเกณฑ์การแบ่งยุคสมัยในการศึกษาประวัติศาสตร์ เพื่อให้เกิดความเข้าใจพัฒนาการของมนุษย์ในแต่ละช่วงเวลาได้อย่างชัดเจน รวมทั้งเกิดความเข้าใจที่ตรงกัน และไม่สับสน เมื่อกล่าวถึงยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ 1. การแบ่งยุคสมัยในการศึกษาประวัติศาสตร์ ยุคสมัยในทางประวัติศาสตร์จะแบ่งออกเป็นสมัยก่อนประวัติศาสตร์และสมัยประวัติศาสตร์ เกณฑ์การแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ ยึดตามการพบตัวอักษร ดังนั้นในดินแดนแต่ละแห่งจึงเข้าสู่สมัยประวัติศาสตร์ไม่พร้อมกัน เพราะมนุษย์ในดินแดนแต่ละแห่งมีตัวหนังสือใช้ไม่พร้อมกัน ยุคสมัยทางประวัติศาสตร์แบ่งได้ตามนี้ สมัยก่อนประวัติศาสตร์จะมีสองยุค สมัยหิน สมัยโลหะ สมัยประวัติศาสตร์จะเริ่มตั้งแต่ค้นพบตัวอักษร 1.1 สมัยก่อนประวัติศาสตร์ เป็นสมัยที่มนุษย์ยังไม่มีตัวอักษรใช้ สมัยก่อนประวัติศาสตร์เป็นช่วงเวลาบอกเป็นสมัยหินกับสมัยโลหะ เกณฑ์การแบ่งสมัยขึ้นกับหลักฐานเครื่องมือที่ใช้ในการค้นพบ 1. สมัยหิน เป็นสมัยที่มนุษย์ใช้หินทำเครื่องมือเครื่องใช้ นักโบราณคดีนิยมแบ่งช่วงเวลาสมัยหินอย่างละเอียด โดยจะแบ่งเป็นสมัยหินเก่า สมัยหินกลาง สมัยหินใหม่ แต่โดยทั่วไปจะแบ่งกว้างๆเป็นสมัยหินเก่าและสมัยหินใหม่ สมัยหินเก่า มนุษย์ในสมัยหินเก่ามีความเป็นอยู่แบบเร่ร่อน อาศัยอยู่ตามบริเวณถ้ำและเพิงผา เก็บของป่าและออกล่าสัตว์เป็นอาหาร เครื่องมือหินที่ใช้จะมีลักษณะหยาบๆ ใช้ทุบ ตัด หรือสับ สมัยหินใหม่ มนุษย์สมัยหินใหม่เริ่มตั้งหลักแหล่ง อยู่รวมกันเป็นกลุ่มเล็กๆ โดยเริ่มการทำการเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์ เครื่องมือหินที่ใช้ในการขัดให้คมมีผิวเรียบ นอกจากนี้มีการปั้นภาชนะดินเผา ที่มีการตกแต่งให้สวยงามขึ้นไว้ใช้ 2. สมัยโลหะ เป็นสมัยที่มนุษย์เริ่มใช้โลหะทำเป็นเครื่องมือใช้สอย แบ่งเป็นสมัยสำริดและสมัยเหล็ก เกณฑ์การแบ่งสมัยขึ้นกับหลักฐานเครื่องมือเครื่องใช้ที่พบดังนี้ สมัยสำริด เป็นสมัยที่มนุษย์ใช้สำริดทำเป็นเครื่องมือเครื่องใช้และอาวุธ สำริดเป็นโลหะผสมระหว่างทองแดงกับโลหะอื่นๆ เช่น ตะกั่ว ดีบุก สมัยนี้มนุษย์มีความก้าวหน้าในการหลอมโลหะ จึงได้ผลิตเครื่องมือเครื่องใช้ที่มีความแข็งแรงมากกว่าไม้หรือหิน ซึ่งทำให้การถางป่า ตัดต้นไม้ ขุดหรือพรวนดิน เพื่อทำการเพาะปลูกมีความรวดเร็ว สมัยเหล็ก เป็นสมัยที่มนุษย์มีความเจริญก้าวหน้าในการถลุงและหลอมเหล็ก จึงนำเหล็กมาทำเครื่องมือเครื่องใช้และอาวุธ เครื่องมือเหล็กมีความแข็งแรงทนทานกว่าสำริด ทำให้การทำเกษตรมีความก้าวหน้ามากขึ้น เพราะเครื่องมือ เช่น ไถ จอบ มีด ที่มีความแข็งแรง ไม่หักหรือบิ่นง่ายอย่างสำริด มนุษย์สมัยโลหะอยู่ร่วมกันเป็นชุมชน ทำการล่าสัตว์ เพาะปลูก มีพิธีกรรม เช่น ประกอบพิธีฝังศพ รวมทั้งยังมีการแลกเปลี่ยนค้าขายกับชุมชนภายนอกทั้งบริเวณใกล้เคียงและไกล ดังหลักฐานที่เป็นสิ่งของต่างชุมชนต่างถิ่น เช่น บางชุมชนไม่มีแหล่งแร่โลหะ แต่มีเครื่องมือเครื่องใช้ เครื่องประดับจากโลหะ และพบลูกปัดสีจากอินเดีย จึงแสดงว่ามีการแลกเปลี่ยนค้าขายกับชุมชนอื่น